ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ วันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับผม เอามาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นของท่านนะครับผม ที่ได้รับความนิยมครับ แล้วก็ทรงคุณค่ามากนะครับผม ถ้าใครไปทำบุญที่วัดนะครับก็จะได้เหรียญหลวงพ่อเขียนมานะครับผม เก็บไว้บูชานะครับผม วันนี้มีโอกาสครับผมเลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม ด้านหลังเหรียญก็จะเป็นยันกระทิงทองนะครับ ยันกระทิงทองสวยมากนะครับผม หลวงปู่เขียนนะครับผมหรือหลวงพ่อเขียนนะครับผม นั่งเต็มองค์นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหินนะครับผมหินพระบาทนะครับผมอยู่ด้านหลังของ หลวงพ่อเขียนนะครับผม เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเหรียญที่ผมเอามาให้ ได้ดูได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องส่องให้กับ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม เป็นเหรียญสวยนะครับ แล้วก็ พุทธคุณก็ป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงนะครับผม เหรียญดีครับ ราคาไม่ค่อยสูงนะครับผมแต่พุทธคุณล้นๆนะครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมให้ดูใบหน้าของท่านนะครับผมแล้วก็ให้ดู เหรียญนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับผมที่เขียนคำว่ามรณสตินะครับผม สร้างเมื่อปี 2555 นะครับผม เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับแต่สวยมากเลยครับ วัดกระทิงนะครับผมอยู่ด้านบนนะครับผม เขาคิชกูฏนะครับผม จังหวัดจันทบุรีนะครับผม สวยครับเหรียญนี้ครับผม ผมก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ดูได้ชมกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดู ยันด้านหลังนะครับผม ยันด้านหลังเวลาเอากล้องส่องเข้าไปครับ ก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับผม เป็นยัน ที่สวยมากนะครับผม เป็นยันกระทิงทองนะครับผม ด้านบนก็จะเขียนว่ายันกระทิงทองนะครับผมอยู่ด้านบนของเหรียญนะครับผมด้านหลังครับ พุทธคุณก็แคล้วคลาดปลอดภัยละครับ ป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงนะครับผม ถ้าใครไปเที่ยวเขาคิชกูฏนะครับผม ไปไหว้ รอยพระพุทธบาทนะครับผม ก็อย่าลืมไปกราบท่านนะครับผม หลวงพ่อเขียนครับวัดกระทิงนะครับผม พระรูปแรกนะครับผมที่ บุกเบิกนะครับผมให้กับทุกคนได้ขึ้นไป กราบรอยพระพุทธบาทนะครับผม ไปกราบหินพระบาทนะครับผมอยู่บน ยอดเขาพิชกูฏนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ